สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ
ก็กูไม่เข้าใจทำไมกูไม่ลด กูลดทีละโลเลยนะ
วันนี้พี่ชีเค้กมาทำงานอยู่ที่ Channel V กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ประชุมสภาถึงเรื่อง
กูไม่ลดเลย ไม่ทำยังไงก็ไม่ลดจนเครียดเนี่ยเครียด เครียด กูถึงจะบอกมึงว่ากูอยากได้
เครียดเรื่องขี้ เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้พี่เค้กจะบอกว่าพี่เค้กมีเพื่อนเป็นเพศที่สามเยอะมากแล้วก็
ต้อง ขึ้น โลนะ กูไม่ได้
เพศที่สาม
มันจะได้ตอบอ่ะ
เยอะมากแล้วพี่เค้กก็รู้สึกว่าพี่เค้กไม่ได้รังเกียจเพศที่สามเลยแล้วก็รู้สึกยินดี
แต่มึงต้องออก กูออกกูทุกเช้ากูเดินวันละ 45 นาทีก็ยังดี
ดีใจ ด้วยซ้ำที่ได้เป็นเพื่อนกับพวกเขานะคะถึงว่าใครจะเรียกเพื่อนพี่ว่าตุ๊ดบ้างกระเทยบ้างหรือจะเป็นเกย์ทอมดี้หรือว่าชะนีลิงข้างบางอะไรก็คือพี่โอเคหมดกับทุกเพศ
เรื่องกูทนได้เว้ยแต่ลดความอ้วน ก็เมื่อก่อนกูกินยายันฮีโยโย่มา2
ทุกวัยเพราะว่า
ปีใช่
เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้เราแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเพศที่สามหรือว่าเขาทำอะไรไม่ดีเป็นคนไม่ดี
กูก็เลยเครียด กูก็เลยคิดว่ามันจะขึ้นอีก 13 โลไหม
เพราะว่าในทุกเพศทุกวัยทุกอะไรก็แล้วแต่มันจะมีคนดีไม่ดีปะปนกันอยู่
เพราะกูลง 13 โล ลง 10 โล ลองปรึกษาคนที่ไปซื้อมาไหมว่าแบบเนี่ยตอนนี้หนูเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
หมด นะคะ ฉะนั้นจริงๆคนที่เป็นเพศที่สามอ่ะก็จะต้อง
ยันฮีมึงก็เยอะเขาก็ขายโยโย่กันทั้งประเทศอ่ะ
พี่ฝากไว้นิดหนึ่งว่าเราจะต้องทำตัวให้มันดีอย่าให้ใครเขามาด่าเราเพราะว่า
กูเลยอ้วนมากเลยกูอ้วนมาก กูก็มีความรู้สึกว่ามึง
อย่างน้อยๆเขาก็มองเราว่า
หน้าท้องมึงขึ้นมากใช่
ไม่ดีแล้วใช่ไหมคือเหมือนเขามองเรา
เหมือน จะเรียกว่าเหมือนแบบไม่
จำไม่ได้ว่าที่
เป็นที่ถูกต้องของสังคมหรืออะไรก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทำตัวให้ดี
กูไปสปีดอ่ะ แล้วมึงบอกว่าท้องแบบเนี่ยแล้วสักพักนึงมึงก็ลงนะแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาเนี่ยมันมา
คืออย่าไปเพิ่มอะไรที่มันทำให้ตัวเองดาวน์ลงไปหรือว่าเป็นการลดเกรดตัวเอง
นั่นแหละดิ
เราควรจะเป็นคนดีเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถยอมรับได้
แล้วขี้ปกติ แล้วก็แขนก็ล่ำขึ้นกูก็
ใช่
ใช้ชีวิตในสังคมต่อไปเหมือนคนปกติสุขได้ถูกปะ
กลุ้มใจ
ใช่จริงเพราะว่า
กูก็เลยใส่เสื้อแบบเนี้ยไม่
อืม
จริงๆพี่เคเป็นคนชอบเพศที่สามมากเลยนะเพราะสังเกตดูจากคนรอบตัวก็จะมีแต่แบบอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็ใช้
ได้ต้องแบบ
อืม
ชีวิตอยู่กับเขามีความสุขอ่ะเขาไม่เคยทำร้ายอ่ะ
ได้กัน
ไม่จริงๆเขามีความสามารถสูงนะ
<laughs> ถ้าได้ก็ดี
โลกของเกย์มันแคบ
โอเคนั้นก็ฝากไว้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครเป็นเพศไหนเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นคนดีพออย่าไปทำร้ายคนอื่นอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นโอเคนะ
ใช่ไหม
ไปแล้วนะ หานี่ก่อนฮัลโหล
เครียดอ่ะ
เครียดเครียดไหม เครียดเครียดเครียด